สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีหมายกำหนดการ เสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจวัดพระแก้ว วันที่ 26-27 กุมภาพันธ์นี้ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ทำเนียบรัฐบาลได้เปิดเผยกำหนดการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันที่ 26-27 กุมภาพันธ์ 2564 ดังนี้ ในวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 17 นาฬิกา นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา พุทธศักราช 2564 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ส่วนวาระงานประจำวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 17 นาฬิกา นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อทรงเครื่องสำหรับฤดูร้อน ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ขอขอบคุณข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ